สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite
行くぞ。おら、いや、火竜の咆哮。フェアリーテイル。
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ กระผมจะมาทำการ Review ตัวละครจอมเวทที่มีชื่อว่ามาคาลอฟซึ่งเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับผมของกิลด์ Fairy Tail ใน Anime หรือในเกมนี้ด้วยนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวมาคาลอฟเราสามารถรับได้จาก วี ไอ พี หก ขึ้นไป เมื่อเพื่อนๆเติมเงินสะสมครบนะครับ วี ไอ พี หก ปุ๊บ เราเองรับมาคาลอฟไปเลย หนึ่ง ตัว หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็น วี ไอ พี เจ็ด เราจะได้เศษชิ้นส่วนของมาคาลอฟเนี่ยไปอัพเลเวล ยี่สิบ ใบนะครับหรือ ยี่สิบ การ์ด วี ไอ พี แปด นะครับรับไปเลย ยี่สิบห้า ใบ วี ไอ พี เก้า สามสิบห้า ใบ วี ไอ พี สิบ สี่สิบ ใบ วี ไอ พี สิบเอ็ด ห้าสิบ ใบ และก็ วี ไอ พี สิบสอง นะครับ เจ็ดสิบห้า ใบนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าใครเติมหนักนะ มาคาลอฟเวลเยอะแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวมาคาลอฟกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยตัวเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ มันคุ้มค่ากับการเติมเงินสะสม วี ไอ พี หรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกๆคนแน่นอน เพราะการแนะนำคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำจากผู้เล่นนะครับผมที่มีอันดับ top เซิร์ฟนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ top เซิร์ฟอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะ ไม่ค่อยได้ปั้น ซี พี เท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวมาคาลอฟนะครับผมจะเป็นตัวโจมตีเวทนะครับ ก็คือเน้น M Attack เป็นหลักนะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้เลยนะฮะเก้าร้อยยี่สิบหก อันนี้ผมอัพมาเป็นเลเวลห้านะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยพื้นฐานก็จะมี P Diff นะครับผม สามร้อย กว่า M Diff สามร้อยห้าสิบสอง speed ของตัวมาคาลอฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ อันนี้ผมเองก็อัพ buff ของเจ้าตัวลาไคมามานะครับ เพิ่ม speed ไปเป็น สิบหก หน่วยนะครับผมก็ปกติก็จะอยู่ประมาณนี้แหละประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ นะสำหรับ speed ของเขาแล้วก็ seal reset เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด seal reset เนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเราโดนพวก skill อักขระนะครับหรือ skill buff อะไรต่างๆ หรือ debuff ต่างๆ เรามีโอกาสชำระล้าง buff นั้นออกได้ ต่อมาเรามาดู skill หลักๆ ของเจ้าตัวมาคาลอฟนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า skill ที่เป็น skill หลักๆนะครับส่วน สาม skill นี้จะเป็น skill ติดตัว เริ่มกันที่ skill แรกฝนแห่งแสงสำหรับ skill นี้ก็จะออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ turn ที่ สอง ขึ้นไป ความสามารถของ skill นะครับนั่นก็คือมาคาลอฟจะไล่ธนูแห่งแสงนะครับโจมตีแก่ศัตรูนะครับผมจำนวน ห้า คนสร้างความเสียหายพื้นฐานนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท skill ต่อมาพลังแห่งแสงมาคาลอฟจะร่ายคลื่นแสงนะครับที่รุนแรงนะครับใส่ศัตรูหนึ่งตัว สร้างความเสียหายเนี่ยสาม ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยว่า skill นี้แรงมากนะครับผมแล้วก็ใช้ mana อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด หน่วย skill ที่สาม สามเสาเทพนะครับ skill นี้จะออกทุกทุก turn แรกของการต่อสู้นะครับมาถึงปุ๊บใช้เลย เป็น skill buff เพื่อป้องกันนะครับผมลดค่าความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ทีมทั้งทีมเลย skill ต่อมาเป็น skill ขยายร่างนะครับนั่นก็คือมาคาลอฟเนี่ยจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ skill สุดท้ายปณิธานแห่ง master นะครับหากเจ้าตัวมาคาลอฟเนี่ยไม่สามารถสังหารเป้าหมายได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสการติด critical ไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนสูงสุด สี่ ครั้งนะฮะเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะหายไปต่อเมื่อตัวละครตัวนี้ตายหรือถูกสังหารเท่านั้นบอกเลยว่ายิ่งตีไม่ตายยิ่งเก่งนะครับเจ้าตัวมาคาลอฟเนี่ยคือคีมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วเวลาเราโจมตีติดคีเนี่ยคือมันจะแรงส่วน skill ติดตัวนะครับก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางเวทอ๋อมีเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอ๋อหลังจากการต่อสู้นะครับจะเพิ่มอัตราการติด critical ของเวทนะครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทีมของเจ้าตัวมาคาลอฟกันนะครับไม่ว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนนะฮะให้เราสังเกต เอฟเฟกต์นะครับหรือผลเอฟเฟกต์ที่เราได้รับด้วยนะฮะอย่างเช่นตอนเนี้ยมาคาลอฟอยู่ตำแหน่งที่ห้าใช่ไหมฮะมันจะได้ M Attack เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือโจมตีทางเวทเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเราอยากจะให้เจ้าตัวมาคาลอฟเนี่ยโจมตีก่อนหรือเปิดก่อนก็ไปสลับตำแหน่งกับเจ้าตัวเอลซ่า เราเองก็จะได้ speed เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆตำแหน่งมีแบบนี้หมดนะครับเราสังเกตดูดีๆอย่างเช่นตำแหน่งกลยุทธ์เมื่อเราอยู่ตำแหน่งที่สองเราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นถ้าเราอยากจะได้ speed เราก็ปรับเปลี่ยนกับเอลซ่านะครับเวลาเราจัดทีมทุกครั้งควรปรับเปลี่ยนรูปแบบการวางตัวละครทุกๆ ครั้งนะครับตัวละครของเรานั้นจะได้เก่งขึ้นเวลาเรานำไปลงสู่สนามนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความเก่งของเจ้าคุณปู่มาคาลอฟกันนะครับผมเริ่มแรกก็ auto ไปเลยนะครับเอาตัวปืนยิงนะครับเปิดไปก่อนเลยนะครับณจุดจุดนี้นะครับห้าตัวนะครับเน้นๆไปยิ่ง up level skill เยอะนะครับยิ่งทำการโจมตีหลายเป้าหมายนะเพราะว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยตัวปืนผมมันจะยิงได้แค่ประมาณสามเป้ามั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะโอเคคุณปู่มาคาลอฟ buff เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ defense มันจะขึ้นอยู่บนหัวเลยว่ามีการป้องกันหรือลด damage นะครับผมเพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเห็นไหมได้รับ P Attack และ M Attack ลดลงนะครับผมจำนวนห้ารอบนะเราสามารถจิ้มตัวละครนั้นๆค้างได้เลยเพื่อดู effect skill นะครับผมอ่ะ turn ที่สอง เริ่ม turn ที่สองเป็นต้นไปเนี่ยปู่มาคาลอฟเริ่มใช้ skill ละนะครับเป็น skill โจมตีอ่ะยิงธนูไปห้าตัวติดต่อกันครับและถ้าเขาสังหารเป้าหมายไม่ได้นะครับ critical ก็จะเพิ่มขึ้นดูบนหัวเห็นไหมมันจะมีคำว่าคีเพิ่มขึ้นนะครับนี่ได้รับ buff มาทั้งหมดสิบรอบนะหรือสิบ turn นะครับผมบอกเลยว่า นานๆนะหนักหน่วงทีนะครับอ่ะยิงไปปุ๊บไม่ตายเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม buff ทับซ้อนไปเป็นสองละนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งอยู่นานยิ่งโหดนะสำหรับเจ้าตัวมาคาลอฟนะครับมี skill ของทางด้าน damage นะครับแล้วก็จะมี skill ป้องกันทีมบอกได้เลยว่าเป็นตัวจอมเวทที่ค่อนข้างครบเครื่องนิดหนึ่งนะครับผมเรื่องต้มยำนะแต่ขาดไปส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการหิวเลือดหรือดูดเลือดนั่นเองในส่วนนี้ปู่มาคาลอฟไม่มีนะครับก็ต้องไปหาตัวฮิวเลือดมาจัดในทีมอย่างเช่นเจ้าตัวเวนดี้เป็นต้นอะไรแบบนี้ถ้าใครไม่มีเวนดี้นะครับก็ไปใช้เจ้าตัวของอิจิยะก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวอิจิยะหื่นกามนั้นก็สามารถนำมาฮิวให้แก่เพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับรวมไปถึงโพยุสกานะครับฮิวเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยสำหรับตัวละครสองตัวนี้เนี่ยก็แจกฟรีนะครับส่วนเวนดี้เติมยี่สิบกว่าบาทก็ได้แล้วนะครับก็ลองไปคำนวณดูเอานะว่าจะเติมหรือไม่นะครับสำหรับเจ้าตัวเวนดี้แล้วก็เจ้าตัวปู่มาคาลอฟนะครับถ้าได้มาแรกๆเนี่ยจะผ่านด่านง่ายมากนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มจริงนะสำหรับปู่มาคาลอฟส่วน skill ลาไคมานะครับถ้าเรามีหินลาไคมาควรอัพนะครับให้เป็นเลเวลสามทั้งหมดก่อนหรือเลเวลสองทั้งหมดก่อนจะดีมากนะครับเพราะว่าเวลาเราอัพปุ๊บเราเองจะได้รับปลดล็อกนะครับเอฟเฟกต์พิเศษตรงนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมอ่านี่อย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าได้มาแล้วเนี่ยผมเองก็จะทำการเอาหินลาไคมาเนี่ยมา reset ให้เป็น speed นะครับเพื่อให้เจ้าตัวมาคาลอฟเนี่ยเปิดก่อนมันจะได้ใส่ buff ก่อนนะครับผมเพื่อลด damage skill นั่นเองนะครับส่วนอันต่อไปก็จะเป็น เอ็ม คี อันนี้ผมยังไม่ได้รีนะใจจริงอยากจะรีให้เป็น speed หมดเลยนะครับเหมือนเจ้าตัวอ่อเอลซ่าเอลซ่าผมนี่คือ speed จ๋าเลยนะครับสิบหก สอง สิบหกนะครับบอกเลยว่าสุดๆส่วนเจ้าตัวลักซัสเนี่ยก็แจกฟรีเหมือนกันนะ login สามวันแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเวทปืนอยู่นะครับผมก็เน้น strength นะอย่าลืมนะครับ damage ล้วนๆไปส่วนแบบอื่นก็แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวค่อยมา Review ภายหลังแล้วกันสำหรับเรื่องตัวละครจอมเวทหลักนะอันนี้ผมเองมา Review แค่ตัวละครจอมเวทเสริมเท่านั้นนะครับผมที่อยู่ในทีมนะครับใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับการเติม วี ไอ พี หกเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ สามพัน สี่พัน นะก็ลองดูนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจการเติมเงินต่างๆนะพอเติมเนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้มอย่างเช่นเจ้าตัวออกกองทุนเติบโตนะครับค่อนข้างคุ้มมากๆในส่วนนี้ก็ไปจัดกันดูส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ติดด่านไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เลยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะติดด่าน quest หลักที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับด่านนั้นเนี่ยผมจะมี trick แนะนำให้ถ้าอยากจะโซโล่นะแต่ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือลงเป็นตี้กับทีมง่ายสุดนะครับและในตี้เนี่ยต้องมีตัวฮิวด้วยมีเวทหิมะอัคระฮิวเสริมพลังแล้วก็ตัวเวทปืนหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับที่เป็น damage นะครับแต่ต้องมีฮิวนั่นแหละหนึ่งตัวแล้วก็ลมนะครับเอาไว้ล้าง buff นะจ๊ะสำหรับคลิป Review เจ้าตัวปู่มาคาลอฟก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ กด Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วย ใครที่ยังไม่ได้โหลดเกม Fairy Tail Forces Unite เนี่ย ก็ไปโหลดกันซะ ลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างใต้คลิปบอกเลยว่าเกมมาแรงมากๆนะครับ คนเล่นเยอะมาก และที่สำคัญแม่งเติมกันเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ เพราะว่ามันคุ้มนั่นเอง